จะยังไม่เคลื่อนกดออก พอจุดประชุมเพลิงเสร็จปั๊บเจ้าหน้าที่ก็จะค่อยๆเคลื่อนกดออกตามลำดับ โยมไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง อย่าเพิ่งขึ้นมานะ ให้เฉพาะองค์พระเจ้าหน้าที่ กราบอาราธนาองค์หลวงพ่อทวีครับกับผม นิมนต์ครับด้านบนเมรุครับผมหลวงพ่อ เดี๋ยวรอองค์หลวงพ่อทวีสักครู่ครับขอขมาร่วมกัน ซึ่งพระเจ้าหน้าที่ท่านจะได้เคลียร์สถานที่ด้านบนกิตกทานทั้งหมดทั้งสิ้น เพื่อจะได้ไม่ต้องไปแตะอะไรอีก เมื่อประกอบพิธีขอขมาเสร็จ มีหน้าที่อย่างเดียวก็คือนิมนต์องค์หลวงปู่ทิวา พร้อมด้วยพระอาจารย์ทวี เมตตาจุดประชุมเพลิงแต่องค์หลวงปู่ตามลำดับ เราทั้งหลายในช่วงจุดก็จะมีพระสงฆ์ที่สวดธรรมบรรยายเมื่อสักครู่ได้สวด ธรรมบรรยายต่อ
เอเอ
ตอนนี้รอทางพระเจ้าหน้าที่ ที่กำ
ขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระมหาเถระทั้งหลาย ผู้มีอายุพรรษามากกว่าหลวงปู่ขันตียมวโร และพระพ่อแม่ครูบาอาจารย์วโร ทุกรูป และคณะสงฆ์ทั้งหมด ตลอดจนศรัทธาญาติโยมทั้งหลายอันประกอบด้วย ข้าราชการพ่อค้าประชาชน และพวกเราเราพุทธบริษัททั้งหลายทุกท่าน ที่เรามาในวันนี้เพื่อมาทำความดีสร้างความดีบูชาคุณแด่หลวงปู่ขันตีญาณวโร ในวาระสุดท้ายจะมีการถวายเพลิงสรีระสังขารเป็นไปตามประเพณีที่ได้ถือปฏิบัติกันมาตั้งแต่ในอดีตถึงปัจจุบันนี้ลำดับนี้ต่อไปแม้นว่าเราและท่านทั้งหลายทุกท่านทุกคนเคยประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินในธาตุในขันธ์หรือในจิตใจขององค์หลวงปู่ด้วยกายกรรมก็ตามวจีกรรมก็ตามมโนกรรมก็ตามต่อหน้าก็ดีรับหลังก็ดีเจตนาก็ดีไม่มีเพราะนั้นพระลูกพระหลานโยมลูกโยมหลานทุกท่านทุกคนถ้าเคยประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินลูกหลานน้อมเอากายวาจาและใจพร้อมทั้งดอกไม้และเทียนธูปเป็นเครื่องสักการะเพื่อขอขมากรรมในองค์หลวงปู่ขอให้ดวงจิตของหลวงปู่เมื่อได้รับเครื่องสักการะของพระลูกพระหลานโยมลูกโยมหลานทุกท่านทุกคนพานมกรังโรมาเซ ง
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ใครมีเครื่องสักการะขอให้ถือเครื่องสักการะพร้อมกันนะครับ ว่าพร้อมกันเลย มหา
เท เร ปมาเดนะ ดาวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต มหาเทเร ปมาเดนะ ดาวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต มหาเทเร ปมาเดนะ ดาวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต
เอาเครื่องสักการะน้อมถวายครับผม พร้อม
ครับผม
กราบหมอ อาหังขมามิตุเม หิเมขมิตบัง
ขมามะพันเต
สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ พร้อม กราบ กราบ กราบ
เมตตาขึ้นมาด้านบนเพื่อจุดประชุมเพลิง ในช่วงนั้น พระสงฆ์จตุรวัตรสี่รูป ก็จะได้สาธยายสวดยอดมุขตามลำดับ ช่างกล้องอยู่มุมไหนมุมหนึ่ง ให้อยู่มุมเดียวกัน ส่วนผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ให้ถอยออกชิดมุมขอบด้านบนก่อนก็ได้ องค์ครูบาอาจารย์หลวงพ่อดุลบอกว่าถ้าไม่ใช่ช่างกล้องที่เป็นพระก็ให้นั่งลงนะครับ เพื่อ รอความพร้อมที่องค์หลวงปู่จะเมตตา ซึ่งองค์หลวงปู่จะขึ้นในโซนด้านหน้าเมรุที่เป็นที่รับรองราชชัน
ญาติญาติโยมดูรถหลวงปู่ด้วยญาติโยมให้ห่างจากถนนขยับด้วย พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านจะ
เมื่อเก้าได้สัญญาณนะครับผมเก้าจะกล่าวอาราธนาพระสงฆ์จตุรวรรคได้สวดยอดมุก ในการจุดประชุมเพลิง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมมาสัมพุทธัสสะ เหตุ ปัจจโย ติ เหตุ เหตุ สัมปยุตตกานัง